สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยวปอจะมาแป๊บเดียวนะตอนนี้ เอ้ยใช่นั่นแหละเดี๋ยวจะมาแป๊บเดียวนะครับ นี่พี่แฟงมาแล้วหนึ่งก็ นี่พี่แฟงมาแล้วหนึ่งคืออะไรอะ ทุกคนครับก็เดี๋ยว สี่ทุ่มครึ่งปอจะมา stream เกมนะครับ ครั้งแรกกับอูอู ก็อาจจะมี หลุดไปบ้าง พี่ปอเล่นคอ ดิตี้ครับ <laughs> เฮ้ยเตอร์ คุณมาไลฟ์กับผมไหมผมไม่เคยไลฟ์กับคุณเลย ก็ ในแอป Twitch นะครับไม่ใช่ Twitter นะ Twitch ชื่อตามนั้นเลยครับชื่อ Porsuppakarn ครับ เล่นเกมอะไรบอกเล่นเกมในโทรศัพท์นั่นแหละแต่ว่าเกม Call of Duty ครับเล่นกับอูอูเล่นแบบเล่นๆเฉยๆคุณเชสเตอร์คุณมาไลฟ์กับผมแล้วจะไม่ตีกันตายในเกมใช่ไหม ไม่รู้ครับอันนี้ เตอร์จะมา space ดูดวงเมื่อไหร่ คุณเตอร์ครับทุกคนเขารออยู่นะ เอ้า มันขึ้นว่าเชสเตอร์เข้าร่วมแล้วแล้วก็ออกไปแล้ว ทำไมอ่ะ ลงมาหาบอเลยพี่แฟงมา ไลฟ์ด้วยกันไหมครับ ก็คือเชิญทุกคนแล้วนะตอนนี้
สวัสดีเพื่อน
อะไร เฮ้ย คุณเชสเตอร์
สวัสดีเพื่อน
มันไม่
เออ
ตอนจบเป็นมา กระดูมาท้าทำใจ
เฮ้ยผม เคยไลฟ์แรก
ฉันสุดท้ายแล้วเองคือคำตอบ
แล้ว ทำอะไร
เออ
สวัสดีจ้า
วันนี้ยอมให้ไลฟ์กับเชสเตอร์กับให้เชสเตอร์ได้คนเดียวนะเข้าใจไหมป๋อ
มีรอบเที่ยวไหล
เอาพี่แฟรงค์คนดีพี่
เตอร์
ก็คือเมื่อกี้ออกกดเชิญไปหลายคน
โอ้ยเตอร์ไลฟ์อ่ะ ว้าวเตอร์ไลฟ์โคตรเท่อะเตอร์
เหลือเชื่อปะ
แล้วเราก็มา เท่อะ
Yeah
Yeah
วันนี้ยกป๋อให้วันหนึ่งเชสเตอร์
ไม่ยอม
โอเคไหม
ขอให้ครับขอบคุณมากครับพี่แฟรงค์
เจ้าเขาก็ถาม
โอเคครับ
แต่ถ้าพี่ฟงมาให้ด่าฟงอย่าให้มันขึ้นไลฟ์
แล้วพี่แฟนก็คือมาพูดเสียงดังเวอร์ข้างๆ
ไปแล้ว
ป๋อได้ยินกูปะ
อ้าว
ดูแลป๋อด้วยนะเชสเตอร์
โอเค
คุณโชกุนสวัสดีจ้า
ป๋อได้ยินกูปะเนี่ย
เฮ้ย เออคุณเชสเตอร์ครับเออสุภาพหน่อยก็ได้นะครับ
ไปบ้างนะ
ทีนี้ อ้าว หายเตอร์หายไปแล้ว เขาหลุดบ่อยนะเนี่ย อืม กำลังกลับเข้ามานะครับทุกคน
อะไรวะ
วันนี้จะ stream ไหมป๋อก็เดี๋ยววันนี้ stream วันแรกอ่ะ เฮ้ย หายอีกแล้ว คืออะไร ทุกคนไปติดตามในแอป Twitch นะครับชื่อ porsuppakarn ครับเดี๋ยวตอน 4 ทุ่มครึ่งจะมาเล่นเกมนะ อ้าวเชว่าสวัสดีครับ เราคือเตอร์ก็
ได้หรือยังวันนี้
<laughs> เฮ้ยคุณหลุดบ่อยอะไรอ่ะ
ได้ปะวะ เออเน็ตเป็นไรไม่รู้เนี่ย
ได้
ไม่ได้จ่ายค่าเน็ต LAZiCON
นี่ พอ
เฮ้ยปอเดี๋ยวนี้ stream เกมแล้วเหรอวะ
ไม่ก็คือเมื่อวาน
อะไรนะ
ไลฟ์อยู่ใช่ป่ะกับไดมอนด์ตั้งต้น โอ้โห นั่นแหละเราเล่น Among Us กันก็เลยแบบ stream ไดมอนด์วันนี้ก็เลยแบบจะมา
เออ
stream เครื่องนี้แต่ว่า เล่น Call of Duty กับปู คุณมาเล่นด้วยไหม
stream เกมเลยเหรอวะ
ไม่มันไม่ คือมาเล่น
เซอร์ไพรส์ว่ะเพื่อน
แล้วแบบ ปล่อยไว้แหละเออ
อ๋อ
เล่นมา
เออ
ก็
เออน่าสนใจเหมือนกันนะ เฮ้ยน่าสนใจว่ะครูจะเป็นสาย stream เกมบ้างละอยากลองบ้างเหมือนกัน
แล้วนี่คุณทำอะไรอ่ะ เพิ่ง
ผมเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลครับคุณป๋อ
เออ
ผมเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลวันนี้
โฟโนล็อกรียูเนียน เออ
<laughs> Monologue Reunion ทุกคนอย่าใช้คำว่าเสื้อคู่ครับเพราะว่าเสื้อสีขาวของป๋อมันคือ essential แต่ของผมอันเป็นเสื้อตาห่านครับ
เดี๋ยวคุณอันนี้ผมเสื้อซาร่าอันเนี้ย
โอ้โหมันพอๆกันแหละเพื่อนของเราตาห่านเพื่อน เฮ้ยอยาก stream เกมบ้างว่ะป๋ออยากลองว่ะ ความฝันใหม่เหมือนกันนะทิ้งละศิลปิน
เฮ้ยคุณเตอร์เออ เนี่ยคือเวลาผม space อะไรเงี้ย คนชอบถามเข้ามาว่า เออเชสเตอร์จะเปิดสำนักดูดวงไหมอะไรเงี้ยหรือว่า อยากดูดวงเชสเตอร์อะไรเงี้ย
ทุกคนครับป๋อดูผมตลอดครับเวลาอยู่ที่โฟอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องเช็คดวงตลอดว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก่อนสอบ
เช็คทุกอาทิตย์เช็คทุกอาทิตย์
ก่อนสอบทุกครั้ง เฮ้ย เออ
ก่อนสอบเวลามันจะมีสอบแบบร้องเพลงเต้น
จะเป็นไงวะโชว์เนี่ย
ตลอดตลอด ดูดวงให้ตลอด เปิดสำนักเปิดทวิต
อืม
จริงว่ะ แฟนคลับบอกก่อนเปิดสำนักเปิดทวิตก่อน
ใช่ครับคุณไปสมัครทวิตเตอร์ก่อนนะครับคุณ
ทวิตเตอร์ครับ
ใช่ครับ แล้วคุณจะยิ้มอะไรอย่างนั้นนะ มันหลอนอยู่
อ๋อตลกตลก เฮ้ย โอ้โหอันนี้ดูมุงมิงเลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะ
เอออันเนี้ยเหมือนจริงสุดละ
เฮ้ย ป๋อแล้ว stream เกมมัน stream ยังไงวะ
ไม่มันก็คือเมื่อกี้ลองเข้าไปละมันก็คือเข้าแอป Twitch ไปแล้วก็ ทุกคน search ว่า Porsuppakarn นะครับตามชื่อ IG เลยแล้วก็ อะไร มัน
stream ในโทรศัพท์เหรอวะ
ใช่ใช่แล้วก็มันเครื่องเนี่ยมันจะมีเขียนว่าเริ่มถ่ายทอดสดก็คือกดไปมันก็จะคือแบบ เป็นหน้าจอมาให้ มันก็คือถ่ายหน้าจอเราอะ
เราได้ยินเสียงเราปะ
ได้ยินได้ยินมันเปิดไมค์อยู่
เฮ้ยน่าสนใจวะเกมอะไรวะเพื่อนจะไอ้นี่กันเหรอ
คอดูดิ
อ๋อนึกว่า Among Us อยาก stream Among Us ด้วยวะ
เมื่อวาน stream มอไป
เออวันไหนเล่น Among Us บอกด้วย
โอเคครับ
เปลี่ยนจากศิลปินเป็นนัก stream เกม
ไม่ ครับ
เกมเมอร์
ศิลปินไป เป็นพ่อหมอ
เออกูเป็นพ่อหมอมึงเป็นไอ้นี่ stream เกมเป็นเกมเมอร์
เฮ้ยผมขอสักเพลงได้ไหม ผมขอสักเพลงได้ไหมคุณ
อะไรนะ เสียงยังไม่กลับมาแต่ว่า เดี๋ยวจะอวดเพลงที่กำลังแต่งใหม่
แต่งเพลงเหรอครับ อ๋อ
เออ แล้วเป็นไงบ้างวะช่วงนี้ทำอะไรวะเนี่ยก่อนรอ Final Stage
ฮะก่อนรอ Final Stage ผมต้องรออะไรด้วยเหรอ
อะไรนะครับ
ผมต้องรออะไรด้วยเหรอ Final Stage อะ
อ้าวคุณก็ต้อง คุณก็ต้องรอดูผมสิครับคุณป๋อ
อ๋อ ครับผมคอยเชียร์อยู่นะครับสำหรับเชสเตอร์ เพลงมูเตลู
เออ เออใช่เอ้ยไม่ใช่มูเตลูแบงแบงแบง
พิงพิงพิง
แบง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 
คุณเขาเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว จ้างเขา
เฮ้ย
ขอเปลี่ยนโชว์
ปอยังเป็น trainee อยู่หรือเปล่าอืม ไม่
ป๋อไปค่ายใหม่แล้วครับทุกคนอาจจะยังไม่รู้
เชสเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
อาสยามไม่ใช่เหรอเพื่อน
คุณผมเปลี่ยนแนวขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมอยากเห็นคุณเต้นแบบ มันแน่นอกต้องยกออกอะไรเงี้ย
เฮ้ยคุณหมีภูอะคุณจะขึ้นมาด้วยไหม
เออเอาไอ้หมีมาดิเอาไอ้หมีมาดิ
นี่คือไม่เคยไลฟ์กับหมีภูเลย
สวัสดีครับ
โอ้ my bro my bro.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครู
ครับ
ไม่เคยไลฟ์กับพี่ป๋อเลย
เออไม่เคย
ไม่เคยไลฟ์กับกูด้วยเพื่อนน้องชาย
เออ ประสบการณ์ใหม่ๆมันนอน
ไปพูดอะไรไปอ่ะ
ๆอะไรนะ
ไปพูด แกงคุณหัว
อะไรนะ
เอลเขาด้วยหมด <laughs> เขาเอาดิวตี้
เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็น stream เกมแล้ว
เออไป stream เกมแล้วล่าสุด
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเชสเตอร์สวัสดี
เอ้ยไอหมีว่าไงวะ เอ็งทำอะไรวะไอหมี
น้องปอ สวัสดีปอ
ผมกำลังเล่นกีตาร์ครับเชสเตอร์
โอ้ย ได้ข่าวเอ็งเพิ่งหายจากโควิดนี่หว่าใช่ไหมวะ
ใช่ครับพี่เชสเตอร์ผมเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลวันนี้ครับ
ถ้าบอกให้เอ็ง ดูแลตัวเองไงวะตายแล้ว ถ้าเอ็งไม่ดูแลตัวเองนี้เอ็งจะไปแข่งเพลงเสือสิ้นลายกับข้าได้ไงวะ
ไอ้ยะเฮ้ยจะจริงๆนะจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าไอ้โรคโควิดเนี่ยมันควรเป็นเพราะว่าส่วนมากเซเลบเขาเป็นกันนะเพื่อนรู้ป่ะ
เอาละ
อ๋อ
เออจริงๆแล้วคนที่เป็น
พวกผมแบบ
แต่คนที่ไม่เป็นก็คือ
ศิลปินนะเขาเป็นโควิดกัน
ก็เป็นลูกพระเจ้าตากนะ
พวกคุณไม่ใช่ไง
รอดเนี่ย
<laughs> เหมือนชีต้าเหมือนพี่ชีต้า
เออผมเป็นลูกพระเจ้าตากนะลูกพระเจ้าตาก4 คน
ผมเครียดมากเลยตอนแรกอะ
เครียดดี
คิดตามคุณไปอ่ะเตอร์
เครียดเครียดเครียดกันหมดอ่ะ
ผมตรวจ PCR ไปประมาณ4 รอบอะ
เออ
พวกคุณควรเป็นกันครับพวกคุณจะได้เป็นศิลปินตัวจริง
เตอร์เขา
โรค
คนเขียนว่า อยากฟัง Hidden Track อะ
ร้องสิเพื่อนเพลงนี้มีแต่คนขอนะตั้งแต่มารายการมีแต่คนขอ
คุณจัด
Hidden Track เขาอยากให้รื้อฟื้นนะ
เออ หรือว่า yesterday today tomorrow เออ
แต่ละเพลง ทุกคนน่าจะรู้นะครับปอกับเตอร์เคยอยู่ค่ายอาสยามมาก่อน
เฮ้ย
อ่ะ เออ
มันบังอะ
เฮ้ยเราสามคนเป็นอะไรที่ไม่เข้ากันเลยวะ
เฮ้ยทำไมวะ
ทำไมอ่ะ <laughs>
ในการไลฟ์
บุญกับบาป
มันคนละอย่างกันเลยเพื่อน
อ๋อ
ผมไม่เห็นหน้าตัว
เออบุญกับบาป
นี่พี่เชษอาการดีขึ้นหรือยัง
ดีแล้วแต่ยังร้องเพลงไม่ได้วะยังแบบ
ผมไม่เชื่อว่ะ
เสียงตันๆอยู่ แต่ว่าไม่มีเชื้อโควิดละไม่มีเชื้อโควิดละ
ไม่เชื่อ
แล้วจะให้พี่ทำยังไงน้องชาย
พิสูจน์สิ
พิสูจน์ยังไงวะ
ตอน ให้คนรู้ว่าแค่โควิดก็ทำอะไรหลอดเสียงคุณไม่ได้
อืม
อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งเสียงมันโดนัลด์ดักอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ผมผ่านใช่ไหมครับพี่เชสเตอร์
เอาไว้ก่อนดีกว่าเอาไว้ก่อน ตัวจะเป็นตรงว่า
เฮ้ย
ว่า คุณยังไม่เคยฟังเพลงหมายความว่าอย่างไรของน้องป๋อ
ดู วันนี้เองนะตอนกลางวันอ่ะ
เออ
เพิ่งดูคุณแรปเมื่อวันเอง
จริงมั้ยเนี่ยแรปได้หรือเปล่าได้ไหม
ใช่ ฮะใครแรป
คุณนะคุณป๋อที่ผมแรปอ่ะ
ผม
จะยิงครับ
เออ
แรปได้ปะ
ว่า
จะยิงครับ
คุณยังไม่เคยฟังเพลงหมายความว่าอย่างไรทุกคนยังไม่เคยฟังเพลงหมายความว่าอย่างไร
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะแกล้งกันอย่างนี้ในไลฟ์อย่างนี้ไม่ได้
พ่อหมอ
มันจะฮาเกินไป
หมอหมีภู
เออเราต้องขายหล่อบ้าง
คุณมาไลฟ์กับป๋อคุณต้องขายหล่อนะครับคุณหมี
ฮะ
ร้องหน่อย
เตอร์ แล้วใช่ไหมก็ถ้าอาการอาจจะดีขึ้นแต่นิสัยไม่เหมือนเดิมครับ
เฮ้ย
ครับทุกคน
เริ่มแล้ว
ถ้านิสัยผมไม่ดีผมเป็นเพื่อนป๋อไม่ได้หรอครับเพราะป๋อนิสัย
อ๋อไม่นิสัยเราดีทั้งคู่ไง
เออใช่เพื่อน หมีพูห์อยู่ไหนวะ
อยู่ในห้อง
อ๋ออยู่ในห้อง อยู่ในห้องต้องหล่อขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ย
เกินอยู่นะ
นี่ปกติ
ผมก็ มองหน้าคุณเลยยิ้มเลยอะหล่อขนาดนั้น
เฮ้ย
เออมันแบบ
เธอลอ
มันเกิน
มีเขา stream เกมกันแล้วนะ
ใช่เหรอเอออ๋อรู้แล้วฟังอยู่ฟังอยู่
เดี๋ยววันนี้จะ
เดี๋ยวผมเข้า
ยอดอะ
stream ตอน 4 ทุ่มครึ่ง
ไปเข้าไปดู
แก๊ง Call of Duty
เข้าดูดิ
ก็คือไม่ใช่คอโดโมะนะ
โคโดโมะย่อมา
เปลี่ยน
อะไรนะ
โคโดโมะย่อมาจาก Call of Duty
มีใคร stream บ้างวะป๋อ
มีไออู อู
อะไรนะ อ๋ออูอู
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้คือเห็นอ่านมันเล่นอยู่แต่ว่า ไม่รู้มันจะเล่น
อ่านนี้ เตี้ยนเหมือนกันนะ เตี้ยนมากได้พักทั้งทีก็คือเอาใหญ่เลยอะ
มุกกระจางมากหนี
อะไรนะ
เขาบอกมุกแกจางมาก
มันก็จะ
มุกเหรอเมื่อกี้เล่นอะไรไปอะ
เออผมเล่นอะไรไป
<laughs> เฮ้ยป๋ออยากเล่น Among Us ว่า อยาก stream ด้วยอ่ะ
ผมอยากเล่นเล่นคุณอ่ะ
อุ้ย คุณจะโดนผมเล่นก่อนสิครับคุณป๋อ
เฮ้ย
อย่า
เตอร์ถักเปียคือหล่อมากขอบคุณครับ ขอบคุณแทนพี่เชสเตอร์ด้วย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยคุณนะ แล้วนี่คือกลับมาทำอีกแล้วเหรอเพิ่งนึกได้ว่า เพิ่งนึกได้ว่าเอาออกไปแล้ว
อ่าใช่ใช่ ผมเป็นเสือสิ้นลายนะคุณ
เออ มีผู้แบงมึงแบง
เอ อ มันก็ต้องมี แบบนี้
อะไร
เติมเรียบร้อยแล้ว
หน้าทุกคนดูหล่อขึ้นว่ะ
คุณรู้จักคำว่าฟิลเตอร์ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับผมกำลังจะพูดอย่างนั้นแหละครับ เตอร์ใส่แว่นหล่อมากขอบคุณนะครับขอบคุณแทนขอบคุณแทน
ขอบคุณมากครับ
แต่ เข้ากับเสื้อดำอยู่นะ
อืม
เตอร์ก็เข้ากับเสื้อดำอยู่นะ
อะไรนะ ดีเลยอ่ะ
อืม
คือผมว่าแบบอยากจะเปลี่ยนลุคให้ทุกคนแบบเฮ้ย
ดีเลย
ไอเชนแม่งแบบอย่างงี้อะไรวะแบบเปลี่ยนลุคว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนเฮ้ยเชฟเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมหมีพูเหมือนเชสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนรู้สึกแบบนี้
ดีครับดีครับคุณดีครับคุณเชสเตอร์ เชสเตอร์ผอมลงมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริง เหรอครับ
ไม่มีใครเอาผมหน้าเหมือนน้องบอสมั้งอะครับ
เหรอคุณเป็นฝรั่งปลอมเหรอ่ะ
ผมเหมือนน้องบอสนะด้วยสุดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า
เตอร์ใส่เสื้อดำแล้วดูดีเลยเป็นวันเดียวที่ชมแล้วรู้สึกแปลก
ไม่เพราะปกติผมไม่ชมคุณไง
ๆอ๋อใช่ครับปกติป๋อไม่เคยชมผมวันนี้ป๋อชมผมทั้งใส่เสื้อดำแล้วดูดีถักผมแล้วดูดี
เออ
เพื่อนจริง
ก็แล้วแต่ทุกคนจะคิด
ๆฝรั่งปลอม
แบบ ตอนแรกเอาจริงก็คิดว่ามันเป็นฝรั่งนะ แล้วก็คือแบบขอบัตรประชาชนมาดู
เฮ้ย
ก็คือคนไทย
เป็นไง จริงๆเรามีลูกครึ่งมีเชื้อลูกครึ่งแต่ว่าไม่เคยบอกใคร
จริงไหมเนี่ย
ครึ่งฝรั่งอะนะ
เปล่า
เฮ้ยคุณไม่เล่นอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยวโทษนะหลับปะ
ผม เย็น
โควิดเอาอะไรตัวคุณบ้างเนี่ย
เฮ้ยเอาจริงๆตั้งแต่เป็นโควิดมารู้สึกแปลกๆว่ะรู้สึกแบบจากที่ไม่ค่อยมีสติอยู่แล้วอะจากที่เหมือนจะบ้าอยู่แล้วอะเป็นโควิดแล้วเหมือนบ้าจริงๆอะ
ไม่
อันนี้พูดจริงๆมันกัด
มันโหวง โหวงไหมมันโหวงใช่ไหม
ไม่เหมือนมันเข้าไปกัดกินสมองแบบ ความคิด mindset เปลี่ยนหมดเลย
อ๋อก็คือแย่
เราไปกัด
หรือว่าอะไร
อะไรนะ
ก็คือแย่อยู่แล้วแย่กว่าเดิมอะนะ
เออจากที่ดีอยู่แล้วดีน้อยลงอ่ะ
อืม
หมอจัดยาอะไรให้เออ ไม่รู้เลยเหมือนกันครับเขาให้กินเป็นแบบสมองลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันช่วย
โรงพยาบาลอะไรอ่ะ โรง พยาบาลอะไรให้กินสมองลิง
อะไรนะ
ไม่มัน
เป็นโรงพยาบาล ส่วนสูงอ่ะที่ไปรักษานะเป็นเกี่ยวกับส่วนสูงโดยเฉพาะคือเขารักษาโดยตรงเลยไง
อืม
เป็นเกี่ยวกับแบบกระดูกเกี่ยวกับความสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรักษาที่นู่นเพราะมันตรงตัวเลยไงเราเป็นโควิดเราก็ต้องไปรักษาที่ที่มันเหมาะนะเขาก็เลยให้เรากินแบบสมองลิงอะไรเงี้ย
หนักว่ะ
เออ
เขาไม่ได้เอาแค่
หมายถึงโรงพยาบาล
ไม่
mindset นะเขา
คุณ
เอาเตอร์คนเก่าออกไปเลย
ก็ ที่เป็นอ่ะ
เขาเอาพี่เชฟคนเก่าหายไปเลยว่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนไปจริงขอเวลาปรับตัวเพิ่งกลับมาในโลกมันรู้สึกแบบแปลกเห็นบ้านตัวเอง
ไม่ใช่โควิดกินปอดนะโควิดกินสมองไปละ
งงเลยอะ
สมอง
กินสมอง
โควิดกิน mindset
เออ
เหมือนไม่ได้เจอกันมา3 เดือนเลยนะพวกเราอ่ะ
อืมก็เกือบแล้วนะ
เราไม่
ใช่พวกเรา
2 อาทิตย์กว่า
รู้สึกโคตรนานนะแบบรู้สึกว่ามันนานมาก
อืม
อืม
ก็คืออยู่บ้านยาวเลย
ๆจริง พรถมาอีกแล้ว
พารถ
พรถชิด ขอโทษ
แล้ว ก็กำลังจะไปนั่นแหละที่ดี
เอ้ยเนี่ยจะ stream ต้องเตรียมตัวก่อนป่ะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอ่ะอย่างแบบอย่าง stream นี่ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
นอนที่เพียงพอแล้วก็ อย่าลืมวอร์มก่อน
มันต้อง stream เกมมันต้องนอนให้เพียงพอด้วย
ไม่มัน energy ใช่ไหมคุณป๋อมันต้องใช้ energy
ใช่แล้วก็อย่าลืมยืดยืดกล้ามเนื้อ
มัน
จริง
อืม
อ๋อต้องใช้ร่างกายเยอะ stream เกมอะ
อยู่อย่างเงี้ยแบบ
เวลาต้องแบบ ใช้หัวขวาอย่างเงี้ยเออต้องแบบ อย่างงี้
ครับผมก็เดือดเลยเนี่ยคุณ
ไป
ผมก็เดือด
ใช่นั่นแหละ คน
ใครคือเจ้าที่
เจ้าที่คือพี่แฟรงค์
โอ้โหโอ้ my god
ทุกคนครับ เออกี่ทุ่มนะ สี่ทุ่ม ครึ่ง
สี่ทุ่ม
ทุกคนมาดูป๋อได้ใน Twitch นะครับในแอป Twitch ชื่อ Porsuppakarn ไป
ทวิสเตอร์
ไม่ทวิไม่ใช่ Twitter มันคือแอป Twitch TWIT
อ๋อโทษโทษ
ใช่คนไปติดตามก็ได้นะครับบอกเพิ่งสมัครเมื่อวานแล้วก็
โอเคโอเค
เพิ่งลง story ไปดูใน อะไรวะ ในลิงก์
แต่ในลิงก์
ครับ เดี๋ยวไปละทุกคนบ๊ายบาย
ใช่ต้องไปเดี๋ยวต้องไปยืดก่อนพี่ปอต้องไปยืดก่อน
เจอ เออ
ยืดไปยืดตัว
ใช่ พี่ปอ
ตัว
ดูพี่ปอ
เดียนุ เป็นกำลังใจให้ว่ะเคยแบบรู้สึกรักเพื่อนเท่านี้มาก่อนเลยเป็นกำลังใจให้เพื่อน
จริง สู้เขาไว้เป็นครั้งแรกใช่ไหมว่าอะไร
สู้เขา เอาให้สุดทำอะไรทำให้สุด
เฮ้ย first time ว่ะ
first แปลกๆว่ะ first
First time stream เกม stream เกม
โอเคครับเพื่อนเจอกันครับคุณป๋อ
บ๊ายบายครับ ครับ
ไป